เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าป้านันพามาถอนนะคะป้านันเอาหัวมาหว่านนะคะ อันนี้คือผ่านการยุบแล้วอ่าหลายวันป้านันไม่ได้ทำคลิปบอนใหญ่กัดสีสวยกันแล้วนะเพื่อนๆจ๋าวันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าต้นละสี่สิบหรือว่าอ่าหัวละสี่สิบเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่บางต้นก็มีสองใบสามใบแล้วนะเพื่อนๆได้ไปบางคนก็คือไปใส่กระถางได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้คือนางต้นใหญ่ต้น อ่าสวยแข็งแรงแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าถ้าหัวนะคะหัวบางหัวนะคะเพื่อนๆจ๋ามันก็เขาเรียกว่าถ้าแก่จัดมันจะกินกินหัวไปนิดนึงบางหัวมันจะเหลือครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องผิดสังเกตนะเพราะว่าถ้ามันบอนมันได้หลายใบเนี่ยมันเขาเรียกว่าหัว หัวมันเหมือนว่าเปื่อยๆขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋ามันจะเป็นแบบนี้เองนะคะมันเป็นธรรมชาติเป็นเรื่องปกติของบอนสีนะคะเพื่อนๆจ๋ามันจะกินหัวแต่มันไม่กินหมดนะถ้าเราเอาไปลงกระถางเนี่ยมันจะงอกหน่อขึ้นมาเลยเพราะว่าตรงอ่าตรงโคนต้นเขาเรียกยังไง ตรงต้นน่ะตรงต้นน่ะมันจะมีเขี้ยวนะคะมีเขี้ยวแล้วมันจะโผล่ขึ้นมาหลายหลายยอดนะคะหลายต้นนะคะหลายหน่ออ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยต้นละสี่สิบบาทเพื่อนๆชมคลิปแล้วเกียมจดเลยนะเพื่อนๆจ๋าเกียมจดเลยซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งนะคะซื้อครบสิบแถมให้หนึ่งเหมือนเดิมค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่ห้าสิบบาทป้านันห่อตุ้มให้นะคะป้านันห่อตุ้มให้เลยนะคะห่อตุ้มไปอย่างดีเน้นเลยว่ามันแบบอ่าเป็นบอนหัวห่อตุ้มนะคะบอนข้ามปีแล้วนะคะอ่าเริ่มกันเลยนะคะ ต้นแรกก็เอาสวยๆให้กันไปเลย ต้นนี้จะเป็นทศกัณฐ์เพื่อนๆจ๋าต้นนี้นะคะอ่าหนึ่งใบกับหนึ่งหน่อนะคะหนึ่งใบกับหนึ่งหน่อนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าหนึ่งใบกับหนึ่งหน่อแคปได้แคปนะคะ หนึ่งใบกับหนึ่งหน่อเลยอ่าต้นต่อมาอันนี้จะเป็นพระยาพันวังพระยาพันวังอันนี้รู้สึกว่าจะสามใบแล้วนะคะสามใบเอาใครอยากได้นะคะพระยาพันวังสี่สิบบาทเท่านั้นไม่แพงนะคะเพื่อนๆจ๋าต่อมาจะเป็นพริกกับเกลือนะพริกกับเกลืออันนี้มีสองใบอ่า สองใบนะคะเพื่อนๆจ๋าต่อมาจะเป็นหยกกำมะหยี่น้ำขังใบเลย อ่าสามใบนะคะเพื่อนๆจ๋าสามใบแล้วก็หนึ่งหลอดนะคะนี่หลอดอยู่ข้างล่างนะนี่กำลังโป่งมานะคะสามใบหยกกำมะหยี่นะคะไม่แพงกันเลยนะเพื่อนๆจ๋าถ้าป้านันย้ายไปใส่กระถางหกป้านันอัพราคาได้อีกนะจะบอกไว้ให้ อ่าตอนนี้มาให้ราคาแบบน่ารักแบ่งปันแบ่งปันนะคะ ต่อมาจะเป็นผีเสื้อสมุทรนะคะผีเสื้อสมุทร ใครอยากได้งานหัวงานอ่าไม้แข็งแรงแล้วก็ต้องแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นพญาอนุชิตนะคะ ต่อมาอันนี้จะเป็นกวนอู กวนอูจะหัวเล็กนะคะ แต่เขี้ยวเยอะนะเพื่อนๆจ๋ากวนอูหัวเล็กแต่เขี้ยวเยอะนะ เขาจะเน้นเขี้ยว หัวเขาจะไม่โตเท่าไหร่นะคะ ต่อมาจะเป็นมัคควานลังสรรค์ต้นนี้มีสองใบนะคะ มัคควานลังสรรค์ดูฮาร์ปสวยมากนะคะ สวยๆอ่าต้นนี้จะเป็นธาตุบางแก้วอ่าต้นนี้ก็สองใบธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้ว ผิดป้านันจะเลือกพูดแค่อย่างละต้นนะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าบางอย่างมันมีหลายต้นถ้าใครอยากได้จำนวนอ่าอย่างละสามอย่างละห้าอย่างละสิบก็แจ้งมาแต่บางอย่างป้านันก็มีไม่เต็มสิบเด้อให้แจ้งมาเดี๋ยวป้านันหาให้เพราะมันหลายแปลงเต็มอีกไม่เต็มก็เดี๋ยวป้านันแจ้งอีกทีหนึ่งนะ อ่าต้นนี้จะเป็นชมพูทวีปต้นเตี้ยกว่าเขานะเพื่อนๆจ๋าชมพูทวีปนี่เขาจะไม่สูงนะคะอ้าวอันนี้อยู่หมกอยู่ตรงนี้เลยชมพูทวีปป้ายสวยๆเลยเด้อ น้องมีชื่อว่าชมพูทวีปแคปได้แคปนะถ้าแคปไม่ได้ก็จดชื่อโทรหาได้เลยนะคะ อ่าต่อมาจะเป็นหยดเลือดนะคะหยดเลือดนางพิมพ์นะคะ หยดเลือดนางพิมพ์มีสองใบนะต้นนี้มีสองใบเพื่อนๆจ๋ามีสองใบนะคะแคปได้แคปเลย ต้นนี้จะเป็นไก่นะคะไก่ อ่าไก่แก้วตาเสือไก่แก้วตาเสือ อันนี้ก็มีสองใบเพื่อนๆจ๋ามีสองใบนะต้นนี้นะคะมีจำนวนนะคะมีจำนวนเยอะเด้อมีจำนวนเยอะนะคะ ต้นนี้จะเป็นไก่ด่างไก่ด่างมีดอกนะ เพื่อนๆจ๋าไก่ด่างต้นนี้มีดอกหนึ่งใบก็หนึ่งดอกนะคะหมายหัวเป็นอย่างนี้แหละ ต่อมาต้นนี้จะเป็น อ่า อีเหนา อีเหนานะคะอีเหนามีหนึ่งใบนะคะต้นนี้ นี่พริกเกลืออยู่ตรงนี้มีอีกนะเพื่อนๆจ๋าใครอยากได้เอาไปทำฟอร์มกอได้เลยนะ เอาเรามาต่อแปลงที่สองกันนะคะมาต่อแปลงที่สองกันเลยอันนี้จะเป็นดวงดวงพรต้นนี้จะเป็นดวงพรนะคะเพื่อนๆจ๋าใครยังไม่มีชื่อนี้นะ จัดกันไปเลยดวงพร อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มเตี้ยใบดกนะคะดวงพรฟอร์มเตี้ยใบดก ต้นต่อมาต้นต่อมาอันนี้จะเป็นนางกิรินีเทวีมีสองใบนะคะเพื่อนๆจ๋าและหลอดใหม่กำลังมานะคะหลอดใหม่กำลังมานางกิรินีเทวีค่ะ ตับนางสงกรานต์นะเพื่อนๆจ๋านี่นี่อีกนะใครอยากเอาไปทำฟอร์มกอเนี่ยโป่งมาเขาก็กัดสีกันเลยเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นฤาษีโคบุตรนะคะอันนี้ก็จะเป็นบอนใบใหญ่เหมือนกันใบใหญ่สูงใหญ่ฤาษีโคบุตรนะคะ อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎไปลุ้นด่างอะนะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะอ่าด่างไหม เพราะว่าแม่ด่างนั่นแหละเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้า หัวนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าหัวใหญ่หัวเล็กนะคะ เพื่อนๆจ๋าป้านันไม่แน่ใจนะคะ ต้นนี้จะเป็นนางพริ้ว นางพริ้วดูหัว ลอยดินอยู่เลยเนี่ย เพื่อนๆถ้าว่ามันหัวแก่แล้วหัวมันก็จะเหมือนว่าไปครึ่งหนึ่งเนี่ย มันจะไปครึ่งหนึ่ง นางพริ้วนางพริ้วลอยดินอยู่เลยเพื่อนๆเลย แปลงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวป้านันพาไปเรื่อยๆ ต้นนี้จะเป็นอ่า อ่า อ่า ชื่อ ชื่อนักร้องอะไรนะ อะไรนะ อ่า สีแดงแดงนี้เลย อันนี้จะเป็น อ่า อยู่เป็นชื่อนักร้องสุรพลนะคะ สุรพล อ่า ใครอยากได้มีมาใบเดียวก่อนนะ เพื่อนๆจ๋าก้านก็แดงนะคะ ก้านก็แดง ใบก็แดงนะคะ แดงเข้มๆเลยนะคะ อ่า ต้นต่อมา ต้นต่อมา อ่า ต้นนี้ใบนี้มีใบเดียวนะ เพื่อนๆจ๋า พรพระร่วงนะคะ อันนี้พรพระร่วง อ้าว ใครอยากได้นะคะ พรพระร่วง อุ้ยต้นนี้ป้านันลืมชื่ออ่ะ เพื่อนๆจ๋า นางก็สวยนะ ใบใหม่กำลังมานะคะ นี่ อ่า เท่ากับสองใบ เอาแคปได้แคปเลยป้านันลืมชื่อต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต่อมาแปลงที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นกระหนกนาคนะคะ กระหนกนาค เอาสีแดงแดง ใบแดงเป๊ะ สีเข้มกว่า ขุนแผนนะคะ สีเข้มกว่า ก้านก็แดงกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋า มีความแข็งแรง สวยด้วยนะคะ สีเข้มเข้ม เอาใครชอบนะคะ ถูกอกถูกใจ โทรหาทักหาได้เลย น้องมีชื่อว่ากระหนกนาคนะคะ สี่สิบบาท ต่อมาต้นนี้จะเป็นเรือนหลวง เอาเริ่มกัดสีมาแล้วนะ เพื่อนๆจ๋า มี โอ้โห มี มีหน่อ มีลูกด้วยนะ เพื่อนๆจ๋า หัวเขาลอยอยู่นี่นะเนี่ย หัวเขาลอยดินอยู่เนี่ย เรือนหลวงนะคะ ไปก็ไปอัพกระถางหกได้เลย มีลูกไปแล้วเนี่ย เห็นไหม ซื้อต้นเดียวคุ้มเลย เฉลี่ยแล้วต้นละยี่สิบบาทเองนะ เพื่อนๆจ๋า อ่า เรือนหลวง อุ้ย ต่อต้นต่อมาเพื่อนๆจ๋า เสือพาน ต้นสูงมากเลยนะ สูงใหญ่มากเลยนะ เพื่อนๆจ๋า สามใบ แต่ใบนี้แก่แล้วไปถึงเพื่อนๆอาจจะเหลืองได้นะ ถ้าไปถึงเหลืองก็ตัดเลย หลอดใหม่กำลังมานะ เพื่อนๆจ๋า หลอดใหม่กำลังมา เท่ากับสองใบใหญ่ แล้วหนึ่งหลอดนะคะ เอาใครอยากได้แคปมาเลย เสือพาน เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ สวยเหมือนกัน จัดไปเลย สี่สิบบาทนะคะ อ่า ต่อมา อันนี้มัคควานรังสรรค์ อ่า ใครอยากได้บอนเก่าๆ โบราณโบราณเรา อันนี้จะเป็นหงสุวรรณ ขายบอนหัวกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า หงสุวรรณ ต้นต่อมาจะเป็นเพชรพิรุณนะคะเพชรพิรุณจัดไปเลยอันนี้ก็สองต้นสามต้นนะอันนี้เป็นฟอร์มกอเลยนะเพื่อนๆจ๋านี่ นี่เลยอ่าจัดไปเลยไปได้เป็นฟอร์มกอกันเลยนะคะ แคปได้แคปนะ นันจะแบ่งลูกไม้ต้นนี้ให้เพื่อนๆจ๋าใบแข็งๆเลยนี่มันจะออกกัดเป็นอ่าเขาเรียกอะไร เขียวเปิดเปิดออกจะกัดด่างๆนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ใบใบใหม่มายัง ไม่คลี่ใบหมดอ่าให้สี่สิบบาทอ่าบอกต้นที่ ที่สามอ่า เป็นต้นที่สามที่ว่าป้านันไม่มีชื่อนะคะจัดไปเลยอยากได้นะคะ ต้นต่อมาอันนี้จะเป็นนางวาลีเอาใครชอบโทนขาวนะคะอ่าต้นต่อมานะคะต้นนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งใบนะคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งใบไม้มีหัวนะคะหนึ่งใบ ใบนี้ก็มีใบหนึ่งแต่มันเป็นใบแรกนะเพื่อนๆเดี๋ยวป้านันจะเด็ดให้ไปนะคะให้ไปใบสวยนี้นะคะ อ่าสุดปรารถนา ต้นนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะเพื่อนๆจ๋านี่เขาก็จะเกียมกัดสีออกมาแล้วนะเพื่อนๆณเมืองนนท์อ้าวใครอยากได้นะคะ พรพระล่วงอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะเพื่อนๆ ต้นนี้จะเป็นเท้ารำไพอ่าอันนี้ก็มีสองใบแต่ใบเนี้ยก็เด็ดได้เลยนะคะอ่าให้ไปใบเดียวนะคะ ความสูงประมาณหนึ่งคืบไม้มีหัวแล้วนะคะเท้ารำไพ ต้นต่อมาต้นต่อมาต้นนี้ก็จะเป็น อ่า อ่าสุนทรภู่ป้านันก็จะนึกไม่ออกสวยงามมากนะคะเพื่อนๆจ๋าสุนทรภู่เป็นบอนเก่าตัวหนึ่งที่น่าสะสมใครยังไม่มีก็จัดการเลย ต้นต่อมานี้จะเป็นอ่าสีสองรักนะคะสีสองรักอันนี้ก็หนึ่งใบเหมือนกันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นหนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึกไทยนะคะ ทศกัณฐ์มีหลายต้นนะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ก็จะเป็นนางวารี อันนี้จะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะเจ้ากรุงเดนมาร์กเดี๋ยวเขาก็จะกัดเป็นสีชมพูนะไอ้ตรงเขียวๆเนี่ยเจ้ากรุงเดนมาร์ก ต้นนี้จะเป็นออมนาคนะคะออมนาค ต้นนี้ต้นนี้ป้านันไม่แน่ใจอ่ะเพื่อนๆจ๋า จะเป็น ดาบ ขุนแผนหรือจะเป็นไอ้นาคราช นาคนาคราชไหมอืมนาคราชบอนเก่า อ่าต้นต่อมาต้นนี้จะเป็นสุโขทัยสองนะคะ สุโขทัยสองก็สวยนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นมนสวรรค์อ่ามนสวรรค์นะคะ มีสองใบนะ ต้นนี้สองใบนะคะ มนสวรรค์ นี่นางไหม นางไหมใบเดียวนะคะ ใบเดียวแต่มีหัวเด้อ นี่จะเป็นศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทอง ใครอยากได้อะไรก็ทักมานะคะ เพื่อนๆจ๋า อยากได้อะไรก็ทักมา ต้นนี้ก็จะเป็นสยามเพิร์ล อ่า สยามเพิร์ล ต้นไม่สูงเท่าไหร่นะ เพื่อนๆจ๋า เพราะว่านางเพิ่งขึ้นมานะ ได้สองใบนะคะ จัดการกันเลยนะคะ อ่า ต้นนี้ต้นใหญ่ป้านันลืมชื่อไปแล้ว เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆได้ไปก็ โอ้สวยเลย ไปใส่กระถางแปดได้เลย สำหรับต้นนี้ป้านันลืมชื่อไปแล้วนะคะ ต้นที่สี่นะคะ อ่า ต้นนี้จะเป็นอัมพร ใบมีตำหนิหน่อยนะ เพื่อนๆจ๋า ใครเน้นหัวไม่เป็นไร เดี๋ยวใบใหม่ออกมานะคะ อัมพร ทศกัณฐ์เยอะนะ อันนี้ทรพา ทรพาก็กัดสีสวยนะ เพื่อนๆจ๋า ตอนนี้มัน อ่า มันเพิ่งขึ้นมา มันยังไม่กัดสี ถ้ากัดสีมาแล้วสวยงามมาก เพื่อนๆเลย สวยงาม สวยงาม อันนี้จะเป็นบอนกาบนะคะ กาบนาคราช บอนกาบนะคะ เพื่อนๆจ๋า มีกี่ใบ เดี๋ยวป้านันดูสิ โอ้ยนี่ใบหนึ่ง แต่มันแยกกันอยู่ ถ่ายใบเดียวก็พอ พอเราเน้นหัวนะคะ เราเน้นหัว ต้นนี้จะเป็นนางวิชุดา นางวิชุดา เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยน่าสะสม สีหวานแจ่มเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนมัคควานต้นนี้สวยมากเลย สองใบนะคะ มัคควานรังสรรค์ ใครอยากได้ต้นนี้แคปได้แคปนะคะ สวยมาก แปลงนี้ก็มีทศกัณฐ์สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เพื่อนๆจ๋า อ่า ต่อมานี้จะเป็นไก่แก้วตาเสือ อ่า มีสองใบนะคะ ไก่แก้วตาเสือใครยังไม่มีต้องมีแล้วนะ ต้นละสี่สิบนะคะ ซื้อครบสิบแถมหนึ่งนะคะ อันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ อ้าว โป่งมาใบเดียว เจ้าจักรพรรดินะคะ อ่า ผีเสื้อสมุทรตรงนี้ก็มีนะคะ เพื่อนๆจ๋า ผีเสื้อสมุทรจ้า อ่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ทับทิมเม็ดใหญ่ ไอ้ใครอยากได้นะคะ ทับทิมเม็ดใหญ่หรือทับทิมเมืองจันทร์ อ่า ต้นนี้เลย ใบเดียว อันนี้ณเมืองนนท์นะคะ เพื่อนๆจ๋า โป่งมาใบเดียว ใบเบ้อเร่อเลยนะ จัดไปเลย เอาใครอยากได้ เอาไปผ่าหัวได้เลยนะ สวย ป้านันมีหลายต้นอยู่นะ นี่ จัดไปหลอดใหม่กำลังมานะ เพื่อนๆจ๋า หลอดใหม่กำลังมา ต่อมานี่จะเป็นบอนเก่าๆบ้านๆเราเพชรพันล้านนะคะกำลังกัดสีมา เพชรพันล้าน อันนี้จะเป็นไก่ราชาวดีนะคะไก่ราชาวดีก็มีจำนวนนะเพื่อนๆจ๋า อันนี้จะเป็นอ่า อ่าไก่ ไก่อะไรนะไก่ไพรัตต้นนี้ไก่ไพรัตนะคะมีต้นเดียวนะไก่ไพรัตนะคะ ต้นเดียวสองใบนะเพื่อนๆจ๋านี่ใบซีดแล้วอันนี้ใบใหม่ออกมาแจ่มแจ่ม นะคะนี่ไก่ตัวงามไก่แก้วตัวงามนะคะ ใครอยากได้ก็จัดกันเลย นี่อันนี้ไก่ราชาวดี ราชาวดีมีหลายต้นนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่าต้นนี้นะคะจะเป็นเจ้ากรุงลงกาอ่าเจ้ากรุงลงกามีสี่ใบนะคะเพื่อนๆจ๋าเจ้ากรุงลงกา นะคะ นี่หน่อลูกลูก มียังอ่ายังนี่แต่หัวอยู่นี่นะเพื่อนๆจ๋านี่หัวอยู่นี่นะลอยดินอยู่เลยนะคะ หัวลอยดินอยู่เลยเอาไปฝังกันได้เลยนะเพื่อนๆน่ะ อ่ามาแปลงนี้กันมั่งเพื่อนๆจ๋าอันนี้จะเป็นวาสุกรีแผงนี่สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าแข็งแรงด้วยเนี่ย วาสุกรีแผงใครยังไม่มีจัดไปเลยหรือมีแล้วเอาอีกก็ได้เพราะนางสวยแล้วนะคะนางสวยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอ้อมกอดแห่งขุนเขาเพิ่งโผล่มาใบเดียว ต้นนี้ก็จะเป็นเอ่อ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นนี้จะเป็นสมิงพระรามนะคะสมิงพระรามเอาจัดไปเลยหนึ่งใบสวยด้วยนะเพื่อนๆจ๋า สวยด้วยนะ ต้นตรงนี้ตรงนี้เอาอะไรอีกอ่ะต้นนี้เป็นกอเลยเพื่อนๆจ๋าเพิ่งขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นพลักนะเพื่อนๆจ๋าพลักนะเพิ่งขึ้นกอมานะอ่ะพลัก แคปได้แคปเลยนะ แคปได้แคปเลย พระรักนะคะ โอ้ยกอนี้เพื่อนๆจ๋ากี่ต้นวะเนี่ยสี่ต้นเอาให้ไปใครได้โชคดีเลยอ่าขุนสามชนต้นนี้อ่าสี่ต้นเลยจัดไป พระไอขุนสามชนสี่สิบบาทนะคะ สวยๆกันไปเลย ต้นนี้จะเป็นชมพูพญาอ่าใครอยากได้นะคะแปลงนี้ก็สวยมากเลยนะเพื่อนๆจ๋าชมพูพญา พญาพันวังก็เยอะนะเนี่ยสีเข้มเข้มต้นนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองเอาสามใบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นบอนใบไผ่เพื่อนๆจ๋าเป็นบอนเก่าบอนใบไผ่อ่าใครชอบโทนสีเขียวเนี่ยอันนี้ก็สองต้นนะเพื่อนๆจ๋า ใบไผ่ ใบไผ่ใบไผ่สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ นี้พระนารายณ์ พระนารายณ์ อันนี้จะเป็นหงสุวรรณมีใบตำหนิหน่อยหนึ่งนะถ้าไปก็เด็ดเลยเพราะหลอดใหม่นางออกมาแล้วนะเพื่อนๆจ๋านี่หลอดใหม่ออกมาแล้วนะคะ หงสุวรรณ สวยๆเลยเพื่อนๆเลย ต้นนี้จะเป็นนกหัสดายุนะคะ นกหัสดายุ อันนี้จะเป็นกาบนาคราช ใบเดียวก็สวยนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่านี่จะเป็นออมนาคนะคะ แปลงนี้ออมนาคโอ้ยสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าแปลงเนี้ย แข็งแรงมากเลยนะ เนี่ยสวยมากเลย นี่พญาอนุชิต พญาอนุชิต บอกแปลงแปลงที่สี่นะเพื่อนๆนี่เพชรพันล้านเออแปลงนี้สวยเพื่อนๆจ๋าแปลงนี้สวย สวยแล้วแข็งแรงด้วย อืมสวยแล้วแข็งแรงด้วยนะเนี่ย มีหลายอย่างอยู่นะ ผีเสื้อสมุทรนะ ต้นนี้ป้านันลืมชื่ออ้าวใครอยากได้หน้าสวยอยู่นะเพื่อนๆจ๋า หน้าสวยอยู่นะ ต้นเตี้ยแต่ว่าน่าจะเป็นพันเตี้ยนะคะ เน้นอ้อมกอดอยู่แปลงนี้ก็สวยเพื่อนๆจ๋าอ้อมกอดป้านันสวยนะ มัคควานก็มีหลายต้นนะคะ ใครอยากได้ต้นไหนก็ทักทายมากันได้เลยนะคะทักถามมากันได้ โอ้ยเพชรราชาต้นนี้ออกมาหน้าเข้มเลยใบเดียวนะเพื่อนๆจ๋าหลอดใหม่กำลังโผล่มานะคะนี่อยู่ในซอกเพชรพันล้านนะ อยู่ในซอกเพชรพันล้าน นี่ก็เจ้าจักรพรรดินะคะ นี่ไก่ไก่แก้วตาเสืออยู่ตรงนี้ก็มีนะเพื่อนๆจ๋า แข็งแรงมากเลยนะคะนอกตู้เนี่ยแข็งแรงมากบอนหัวนะคะใครสนใจต้นไหนต้นอะไรนะคะโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยคลิปถูกอกถูกใจช่วยแชร์ให้ป้านันด้วยนะแชร์ให้คนที่เรารักเราชอบที่ชอบบอนสีด้วยกันนะคะแชร์ให้หน่อยเรามาต่อแปลงสุดท้ายกันเพื่อนๆจ๋ามาต่อแปลงสุดท้ายอ่ะถ้าว่าอันไหนที่ว่าป้านันพูดไปแล้วป้านันไม่พูดซ้ำนะแต่ว่ามันมีหลายต้นถ้าใครใครอยากได้จำนวนหรือว่าต้องการว่าเออชื่อเดียวกันแต่ว่าแปลงสุดท้ายก็บอกได้นะคะเพื่อนๆจ๋านี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่กาบนาคราชแปลงนี้สวยต้นเตี้ยต้นอั้นสวยมากนะคะ มันได้แสงดีอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีสำหรับต้นนี้ลุ้นด่างนะแต่ที่ว่าป้านันเลือกไว้ผ่าก็คือเขาด่างหมดทุกต้นนั่นแหละเพื่อนๆจ๋า อ่าอันนี้ก็ลูกไม้ไก่นะคะนี่นี่ลูกไม้สวยนะเพื่อนๆจ๋า ดูดีนะคะดูดีมีอนาคตสวยงามนะคะ สวยงามอันนี้จะเป็นไก่แก้วไพฑูรย์หรือว่าจันฉายอ้าวใครยังไม่มีสวยแล้วเด้อสวยแล้วเด้อ สวยแล้วนะคะต้นนี้จะเป็นจอมทัพนะคะเพื่อนๆจ๋าจอมทัพ ต้นนี้ป้านันลืมชื่อให้เป็นลืมชื่อต้นที่ห้าอ้าวใครอยากได้นะคะสีแดงๆโทนแดงๆนะคะ อ่าต้นนี้จะเป็นนายทองเหม็น นายทองเหม็น อันนี้จะเป็นปลาบู่ทองแม่ปลาบู่ทองนะคะแม่ปลาบู่ แม่ปลาบู่นะคะ นี่แปล